D O L E Grow Strong and Will Grow Strong.
ก้าวสู่สกร สำนักงานกศน ยกระดับเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตามพระราชบัญญัติกรมส่งเสริมการเรียนรู้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีชื่อย่อคือ สกร มีสีเหลืองและสีม่วงเป็นสีประจำกรมส่งเสริมการเรียนรู้
D O L E Grow Strong and Will Grow Strong.
กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เย้
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปะอินพร้อม
จุดเน้นการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภารกิจหลัก จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบคือ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.อำเภอบางปะอิน ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ขับเคลื่อนชุมชนในการปลูกฝังแบบพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประเทศ จัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างวินัยจิตสาธารณะ ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติ และท้องถิ่น เพิ่มทักษะการจำเป็นต่อการดำรงชีวิต พัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน มีแหล่งเรียนรู้ที่มีบรรยากาศกับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน ห้องสมุดมีบริการที่ทันสมัย ส่งเสริมสนับสนุนอาสาสมัคร และสร้างภาคีเครือข่าย ส่งเสริมการอ่าน จัดทำสื่อและกิจกรรมที่หลากหลายให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆอย่างทั่วถึง สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สกร.อำเภอบางปะอิน อบรมอาชีพในชุมชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างที่ทันสมัย New Skill เพิ่มสมรรถนะ Old Skill และเพิ่มทักษะให้แก่ประชาชนในการยกระดับ เพิ่มทักษะความรู้ ช่วยประชาชนลดรายจ่ายในครัวเรือน และสามารถประกอบอาชีพหลัก และอาชีพเสริมให้แก่ครอบครัวได้ สกร.อำเภอบางปะอิน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างโอกาสให้เกิด ซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเปิดโอกาสในการต่อยอด สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ รวมถึงอนุรักษ์ฟื้นฟู พัฒนาต่อยอด ศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักและพัฒนาตนเอง พัฒนาร่างกายและจิตใจกลุ่มผู้สูงอายุ สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในการจัดการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา สื่อการเรียนรู้และวิธีจัดกระบวนการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างความคล่องตัวและเปิดทางเลือกให้กับผู้เรียนทุกระดับ เพื่อประโยชน์ในการรับรองคุณวุฒิระดับการศึกษา พัฒนาระบบเทียบระดับการศึกษา เทียบโอนผลการเรียนรู้ ทักษะความรู้ ประสบการณ์ และสมรรถนะให้มีมาตรฐาน โดยมุ่งพัฒนาประชาชนทุกช่วงวัย ให้มีทักษะที่เหมาะสม และจำเป็นต่อการดำรงชีวิต จบแล้วมีงานทำ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน